สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่อง ยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ หลายคลิปมาแล้วกะขอบคุณทุกๆกำลังแรงกายแรงใจทุกๆติดตามทุกเมนทุกไลค์นะคะ ค่ะก็ดีใจที่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆทั้งติชมเข้ามาก็ดีให้กำลังใจก็ดีนะคะ เมื่อนี้ยายรินยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> มีข่าวดีมาบอกพี่บอกน้องสิเป็นข่าวดีอีหยังก็มาฟังไปยาวๆนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะกะติชมได้ทุกสิ่งอย่างเด้อค่ะเด้อถ้าอันใดที่ยายรินนำมาปรับปรุงได้ยายรินก็เฮ็ดค่ะ อันใดที่ยายรินเฮ็ดบ่ได้ยายรินก็สิบ่เฮ็ดเด้อ <laughs> ข่าวดีอีหยังวะเตี้ย บ่แม่นบุญอัน เอาเสาลงหลุมดอกพี่น้อง <laughs> ข่าวดีเรื่องสุขภาพของยายรินค่ะ หลังจากคลิปก่อนๆที่ยายริน บอกให้ฟังว่าช่วงที่อีหยังกำลังสิเข้าที่เข้าทาง สุขภาพก็ดันมาบ่ดีเนาะค่ะเนาะซึ่งมันก็บ่ดีมาแต่เก่าอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะบ้านนี่ยายรินก็ได้ไปหาหมอ ได้คุยกับหมอโตต่อโตนะคะเมื่อนี่เป็นหมอผู้ชายค่ะพี่น้องค่ะหมอ เป็นหมอฝรั่งค่ะ เพิ่นก็วัด ตรวจหัวใจให้ยายรินตรวจความดันตรวจเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขออนุญาตพี่น้องจ๋า ยายรินกลับมาจากโรงพยาบาลยายรินมาให้ได้กินกาแฟจักแก้ว ไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าพุ่น หมอก็วัดหู หัวใจทุกอย่างปกติความดันปกติเบิด ที่ยายรินป่วย อันคลิปก่อนที่บอกให้ฟังว่าอ้วกแตกอยู่หม่องเฮ็ดงานน่ะ หมอถามยายรินสันเดยายรินก็เลยเอาตัวอย่างยาให้เพิ่นเบิ่งเราบอกว่าอย่ากินยาตัวนี้อีกเด้อมันแห้งมันเฮ็ดให้เจ้าอ้วกเฮ็ดให้เจ้าบ่สำบายได้ยาตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเอาถิ่มซะเด้อว่าซั่นว่าน่ะก็แล้วไป แล้วทั่วดัวดีบัดนี้ยาปวดไหล่เจ้านี่ กินยาแก้อักเสบแก้ปวดพาราทั่วไปมันก็โอเคอยู่ดอกว่าซั่นก็แล้วไปบัดนี้ มาโง่เรื่องเบาหวานพี่น้องจ๋า เพราะว่าเหตุผลที่ยายรินไปพ้อเพิ่นมานี่ก็ทั้งตรวจหัวใจตรวจทุกสิ่งทุกอย่างทั้งผลตรวจเลือดที่บ่ค่อย happy เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อนั้น นางพยาบาลโทรมานะคะ ว่าอยากให้ยายรินน่ะรับยาตามที่โพสต์ก่อนคลิปก่อนที่ยายรินได้เว้าไว้ให้ฟังนะคะยายรินก็บ่อยากรับยาบาดนี้ด้วยความที่เจ้าของเป็นคนหัวลั่น stubborn พี่น้องยายรินเป็นคนหัวลั่นเรื่องกินยานะคะ ถ้าเจ้าของพยายามได้ด้วยตัวเองยายรินสิพยายามลองเจ้าของซะก่อนถ้าเจ้าของลองหรือพยายามดีที่สุดแล้วมันบ่ work ยายรินก็สิยอมทำตามที่หมอบอกทุกอย่าง หมอเพิ่นย้านยายรินน่ะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนู่นนี่นั่นในกรณีที่เบาหวานขึ้น หรือว่าเลือดในน้ำตาลสูงอิหยังก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับความเสี่ยงของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายลินก็เลยบอกให้หมอฟังเมื่อนี้ว่า คุณหมอสนอกว่าร้อยวันพันปี ฉันบ่เคยได้นั่งเว้ากับหมอโตต่อโตจักเที่ยมื้อนี้สิขอเว้าแข็งๆซะเถาะภาษาฉันก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดเด้อก็หวังว่าเจ้าสิเข้าใจในการ communicate ของฉันเนาะ ยายลินก็ว่าจั่งซี้เนาะฉันนี่กินอาหารเพื่อสุขภาพมานี่ฮ่วมปีละได้ข้าวนี่ก็แม่นอยู่ฉันอดบ่ได้แต่ว่าฉันก็กินมื้อละเทื่อ ก็ยอมรับว่ากินมันอดบ่ได้แต่ว่าแนวอื่นนี่ฉันงด เหล้ายาปลาปิ้งฉันก็งดมาแล้วออกกำลังกายฉันก็ออกน้ำหนักฉันหายไปตั้ง5 กิโลพุ่นแล้วผลตรวจเลือดออกมาว่าผลตัวเลข ตัวเนี่ยมันสูงนางพยาบาลโทรมาเมื่อนั้นว่าสิให้ฉันรับยา มันคืออีหยังบอกให้ฉันฟังดูในเมื่อฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้วไปหยังผลลัพธ์คือออกมาแบบนี้ฉันยังต้องกินยาอยู่ติ ก็เว้าเนาะหมอเพิ่นก็เอาไปสั่งกิโลเบิ่งกันนะว่าซั่นหมอก็ได้ก็เหลือ60กิโลจาก65กิโลเราก็มาเบิ่งโน้ตในคอมพิวเตอร์นะคะเพราะว่า พยาบาลหรือหมอแต่ละคนที่โทรหายายลินเพิ่นสิเขียนโน้ตไว้ว่าแต่ละครั้งยายลินเป็นอีหยังแหน่บัดนี้เวลาหมอคนหลังเพิ่นมาเพิ่นก็สิเห็นรายละเอียดของเฮานะ เพิ่นบอกว่าเจ้านี่เฮ็ดดีที่สุดแล้วสันใส่แนวเจ้ากินยายลินก็เอารูปในโทรศัพท์ให้เบิ่งนี่แนวฉันกินประจำโอ้ยเจ้าเฮ็ดดีแล้วนี่เจ้าบ่ต้องรับยาแล้วตัวเลขที่มันสูงนี่52นี่ อาจสิเป็นของกลูโคสของน้ำตาลนะคะพี่น้องค่ะยายลินก็ลืมถามเพิ่นหม่องนี้ ยายลินถามว่ามันเป็นตัวเลขที่เสี่ยงหลายบ่บ่ได้ล่ะว่าซั่นบ่เสี่ยงคันตัวเลขต่ำกว่า48ตัวนั้นล่ะเจ้าสิได้กินยาว่าซั่นแล้วว่าคันผลตรวจเลือดออกมาแล้วตัวเลขต่ำกว่า48นะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์บ่น่ากังวลบ่อันตรายว่าซั่นบ่มีความเสี่ยงหยังเจ้าบ่จำเป็นต้องกินยาเบาหวานว่าซั่นว่าที่เจ้าเฮ็ดอยู่นี่ดีอยู่แล้วว่าซั่นโอ้ยพ่ออยากโดดกอดหมอพี่น้องยายลินก็ว่ามันแม่นอีหลีบ่คุณหมอ เจ้าตัวยายลินติอ๋อสิตัวเจ้าเฮ็ดอีหยังมันแม่นอีหลีบ่ไปหยังพยาบาลโทรมาหาฉันสองเที่ยละมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เพิ่นก็สิโทรหาฉันอีกเพื่อที่สิให้นัดมื้อฉันไปรับยานี่เอ้าเจ้าอีให้ฉันเฮ็ดจังไดคันเพิ่นโทรมาสิให้ฉันตอบเขาว่าจังไดเว้ากับเจ้าเจ้าว่าบ่ให้กินยาหมอผู้นั้นสิให้ฉันกินยาอีให้ฉันเฮ็ดจังไดบัดนี้เอ้าเราก็เลยว่าเดี๋ยวผมสิเขียนโน้ตใส่รายการของเจ้าไว้ดอกว่านางกุศลนี่บ่จำเป็นต้องรับยาเบาหวานเด้อเขาดูแลสุขภาพได้ดีอยู่ บาดนี้เราก็เขียนโน้ตหน่อยให้ได้พี่น้องให้เอาไปให้ reception บอกให้ reception ลงไปในนั้นว่าให้ cancel นางพยาบาลบ่ให้โทรไปมาหายายลินเรื่องให้ไปรับยา ก็แล้วทั่วดัวดีพี่น้องจ้าดีใจหลายทุกอย่างโอเคเบิดนับแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปยายลินสิฝึกหนักกว่าเก่าอีกเพื่อที่สิให้ สุขภาพเจ้าของดีเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆพี่น้องคะในรายการที่เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันจิตใจย่ำแย่นะคะ พี่น้องหลายๆท่านที่ติดตามยายลินมาก็สิเห็น ความรู้สึกหลายๆคลิปของยายลินมีทั้งนั่งไห้ให้พี่น้องเบิ่งสารพัดสารเพแต่สิเกิดขึ้นนั่นคือในช่วงหนึ่งที่ชีวิตของยายลินรู้สึกแย่แล้วก็สภาพจิตใจมันไปบ่ไหวนะคะ กับการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็เจ้าของก็เครียดนำแน่คิดหลายนำแน่โดยความที่ว่าเฮาโตคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังบาดนี้ในเมื่อคุณหมอยืนยันแบบนี้แล้วยายลินก็ดีใจบาดนี้ยายลินก็สิ พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆที่สิเข้ามาในชีวิตของยายลิน ในขณะที่ยายลินเว้าคลิปต่างๆให้พี่ให้น้องฟังอยู่นี่นะคะสิเป็นไปได้มากน้อยแค่ใดก็มาติดตามชีวิตรักในต่างแดนของยายลินกับผู้ชายคนใหม่คนนี้ไปเรื่อยๆนะคะยายลินก็สิอัปเดตให้ฟังไปเรื่อยๆเรื่องเล่าไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะเนาะส่วน ข้อดีใดแน่ที่สินำมาแบ่งปันสาวๆสายฝอเดี๋ยวยายลินก็สิมาหลอกหัวข้อให้ฟังอีกเทื่อนึงนะคะว่ามันคืออีหยังตามที่ฝรั่งผู้นี้เพิ่นบอกยายลินนะคะยายลินก็อยากเอามาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เดินทางสายฝอว่าในมุมมองของฝรั่งเวลาเขาออกเดทเฮานี่ อีหยังที่เขามองหาอีหยังที่มันมีความเด่นในโตของเฮาอีหยังคือข้อดีของผู้หญิงอีหยังคือเสน่ห์ของผู้หญิงยายลินก็สินำมาแบ่งปันให้สู่คนได้ฟังในมุมของยายลินในมุมของฝรั่งคนนี้ที่บอกให้ยายลินรับรู้แต่ของผู้อื่นสิเป็นจังใดยายลินก็บ่รู้นะคะคลิปนี้ยายลินก็มาบอกข่าวดีให้พี่ให้น้อง ได้รับฟังค่ะนับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปยายลินก็หวังว่าสิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนเรื่องไหล่ของยายลินนี่ยังเจ็บอยู่นะคะยายลินยังงัดขอกันกับเจ้านายอยู่พี่น้องช่วงนี้นะดังนั้นแล้วยายลินสิกลับไปเฮ็ดงานอีกนี่ยายลินก็สิพยายามที่สิบ่เฮ็ดงานหนักจนเกินไปบ่ทำลายเจ้าของจนเกินไปเพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดงานอย่างเต็มที่นี่เจ้านายเพิ่นบ่ได้มาฮู้มาเห็นนำเฮาเด้พี่น้องแต่เพิ่นพอเฮาเจ็บในหน้างานเพิ่นสิตำหนิเฮาเด้ ยายลินเว้าให้เราฟังแล้ว เราว่าเธอเฮ็ดหลายเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าให้ยายลินมื้อนี้หลังจากไปหาหมอมาแล้วเราก็โทรหายายลินเนาะ เธอเฮ็ดหลายเฮ็ดหยังว่าซั่นเอ้าคันฉันบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดงานบ่เรียบร้อยเธอก็ว่าฉันนั่งเล่นโทรศัพท์ฉันบ่ได้นั่งเล่นโทรศัพท์เด้ล่ะ ฉันก็เฮ็ดงานฉันนั่งลงเธอก็เปิดประตูเข้ามาเธอก็มาพ้อฉันนั่งอยู่ชั้นล่างเธอก็ว่าแต่ฉันนั่งอู้งานฉันบ่ได้นั่งอู้งานคันฉันบ่เฮ็ดก็บ่เรียบร้อยเธอก็จ่มคันฉันเฮ็ดหลายฉันก็เจ็บแขนฉันอ่ะก็บอกว่าให้ฉันขาด โอ้ยโทษพี่น้องก็บอกว่าให้ฉันฆ่าเจ้าของฉันก็บ่ฆ่าสิให้ฉันเฮ็ดจังใดจังสิถูกใจเจ้า สิให้ฉันเฮ็ดจังใดฉัน หยุดเฮ็ดงานถาวรเลยซั่นบ่ในความรู้สึกของเจ้าน่ะบ่แม่นฉันบ่ได้หมายความแบบนั้นเธอคือบ่เปิดใจเว้ากับฉันว่าแขนเธอเจ็บเอ้าก็ข้างซ้ายมันหายข้างขวามันก็เจ็บแต่ว่ามันบ่ได้เจ็บตลอดเวลามันไปไปมาๆเนาะข่อยก็บอกความจริงกับเจ้าเด้อล่ะแต่ว่าเจ้าก็บ่ฟังข่อยเองใส่กันกับเจ้านายอีกพี่น้องค่ะ อันก็จักจังใดดอกเจ้านายก็ได้บาดดีบาดบ่ลาวก็ว่า คันเธอหยุดอีกบาดนี่มันบ่มีผู้ cover ให้เธอเด้ว่าซั่นว่าก็ยอมรับอยู่ดอกว่าเราเป็นคนแนวนี้พี่น้องคันลูกน้องอยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเราสิยิ้มเปื่อยๆคันผู้นั้นก็ขาดผู้นี้ก็ป่วยบัดนี้บ่มีคน cover ให้กันเราสิเป็นหุนหวยแม่ใหญ่อันนี้จ้ะก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องสิว่าเป็นจังใดก็สิสู้ไปเนาะค่ะเนาะก็สิสู้ไปจนกว่าสิสู้บ่ได้พุ่นล่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะเฮลินก็พร้อมที่สิสู้เสมอๆเมื่อนี้กลับมาดีใจขึ้นหลายกว่าเก่าพร้อมที่สิก้าวไปทางหน้า โดยความ ปลื้มปิติแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกติดตามเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะมาฟังเรื่องเด็ดๆกันว่าเรื่องอีหยังยายลินสิเว้าให้ฟังคลิปนี้ลาไปแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ